มาดูเรื่องของค่านิยม 12 ประการกันบ้างนะครับ กระทรวงวัฒนธรรม จัดทำบทเพลงค่านิยม 12 ประการ และเพลงรักชาติร่วมสมัย ชุดรวมไทยใจเป็นหนึ่ง เพื่อหวังปลูกฝังค่านิยมไทย เสริมสร้างความรู้รักสามัคคี และกระตุ้นจิตสำนึกเยาวชนคนรุ่นใหม่ บทเพลงนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับ ผู้ที่สนใจชมได้ใน YouTube ครับ
บทเพลงเข้าถึงผู้ฟังได้ง่าย ทั้งยังกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกร่วมในเวลาอันรวดเร็ว กระทรวงวัฒนธรรมจึงจัดทำบทเพลงค่านิยม 12 ประการ เนื้อหาเน้นถ่ายทอดความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์ ขยัน คิดดีทำดี ผ่านคำร้องทำนองโดยปิติลิ้มเจริญ นอกจากนี้ยังจัดทำบทเพลงรักชาติร่วมสมัย โดยนำเพลงรักชาติในอดีตมาเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยดึงกองทัพศิลปินชื่อดังจากค่าย GMM Grammy และ RS ร่วมขับขานเสียงร้อง หวังให้บทเพลงเป็นสื่อช่วยกล่อมเกลาคนในชาติ
เราได้ทำอะไรดีๆแบบนี้แล้วเราเป็นศิลปินที่ร้องเพลงแบบให้ทุกคนได้ฟังกันอยู่แล้ว แล้วพอมามีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับคนไทย แล้วก็การปลูกฝังให้กับเยาวชนเนี่ยเราภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับผมค่านิยมทั้ง 12 ประการเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยควรจะเรียนรู้และก็ปฏิบัติอยู่แล้ว และยิ่งการที่นำมาทำเป็นเพลงเพื่อปลูกฝังลงไปในเยาวชน แล้วก็คนไทยทุกคนเนี่ยคือเราสามารถเข้าใจผ่านเพลงได้ง่ายกว่าสิ่งอื่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแล้วเราทำตามปฏิบัติเนี่ยสังคมจะน่าอยู่ขึ้นเยอะมากครับ
การจัดทำบทเพลงค่านิยม 12 ประการ นับเป็นหนึ่งในโครงการนำร่องที่มีส่วนกระตุ้นและสร้างจิตสำนึกที่ดี ให้เยาวชนรุ่นใหม่ เข้าถึงคุณธรรมและจริยธรรมได้มากขึ้น
ก้าวต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ